สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC นะคะ วันนี้ก็แม่แอ๋วก็มาให้แนวทางเหมือนเดิมเนาะ ก่อนอื่นก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณก่อนที่จะรับชมนะจ๊ะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ด้วยหน้าที่การงานนะคะ อาจจะให้บ้างไม่ให้บ้าง แต่ FC ก็ยังรอคือเก่าเนาะ วันนี้ก็มาให้แนวทางเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ ของวันที่ 25 นะคะ ผู้ใดอยากสนับสนุนค่าสมุดปากกาก็ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากติดต่อแม่แอ๋วก็ได้ที่แอ๋วพาฟีดกับสุจิตปัตตภีเนาะ ต่อด้วยแนวทางแรกกันเลยนะคะ วันนี้มีสี่แนวทาง อันนี้นิเคเด้อ นิเค ฮานอย เมื่อวานนี้ฮานอยปังมากเลย ปังมากๆ นะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้ แตกกระจุยกระจายเนาะ แล้วก็มัดรวม สี่ลาวเฮากะเล่นได้ตั้งทุกลาวเลยจ้ะ จะเอาไปเป็นแนวทางไหนก็ได้ ตั้งแต่ลาวรอบเช้าเลยเนาะ ลาวแบบมีหลายคนเอาไปเล่นลาวอีหยังก็ มันมีหลายลาวแหม เล่นได้นะคะ หุ้นดาวโจนส์แนวทางสุดท้าย ก็ประมาณนี้นะคะ มาแบบเร่งรีบ ขอให้รวยๆ ปังๆ กันทุกๆ คนค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ